ผัดน้ำผัดออกเลย จักสิได้บ่ได้เด้อท่านผู้ชมงวดนี้ เอา ข้าตะเล่นน้ำส้มอยู่ ได้บ่น้อบาดนี้
ได้
ได้ ว่าจังได๋พอด
ได้อยู่เนาะน้องพอด
ตัวใดน้อ บักหลา บักหลาตัวใดน้อ เลขอิหยังก่อลูก
ตัวใดก่อข้างบนงวดนี่ อิหยังก่อล่ะ มีหยังก่อ บังหันบักหลาเว้าบังหันแหน่
บนข้างล่างฮะ
น้องพอดเว้าบังหันว่าข้างบน
ละไว้
เลขหยังก่อล่ะ ฮะ ใส่เฮ็ดนิ้วมือกันนะ เฮ็ดนิ้วมือไหม เฮ็ดนิ้วมือไว้ไว้ ใส่เลขตัวใดก่อบักหลาเฮ็ดนะ อันนี้มันตัวหยัง เอาเว้าออกมาบักหลาตัวหยัง
ตัวนี้จ้ะ
เออ สองตัวแล้วมันหยังหั่น ชื่อมันชื่อหยัง
ชื่อเลขหยัง
ชื่อเลขสี่
เลขสี่
เลขสี่
เออ
เลขสี่สองอัน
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 เลข
สี่สองอันบ่
สี่สองอันบ่พอด
บนบ่ครับ
บนหรือล่าง
บนบ่ครับ
ฮะ
ล่างบ่
เอาล่างมันออกไปแล้วได้สี่เนาะ เอาอีกบ่
ครับ
แต่ว่านี่มันเป็นสี่สองตัวเลยบ่
เลขเบิ้ลบ่ลูก
ครับ
โอ้ เลขเบิ้ล อ้าว มีบ่ในสูตรท่านผู้ชม 44 ผู้ใด <laughs> พอดหัวเราะ <laughs> เลขสามตัวมีอยู่บ่บัดนี้พอด
โอ้ ใส่เสื้อเบอร์หยังน้อนี่ เบิ่งเบิ่ง
อันนี้เลขล่างบ่พอด พอดว่าเลขล่างท่านผู้ชม หาก่อนน่ะเลขล่างอัน 54 บ่เพิ่นเนาะ 54 45 งวดที่แล้วเนาะ บัดนี้สี่สองตัวบ่พอด พอด เลขล่างบ่ลูก บัดนี้เลขบนได้ตัวใดบัดนี้ เลขบนมีจักตัว
มีสอง
ฮะ
อัน
ใส่เว้าดังแห้งๆ เขาบ่ได้ยินเด้ มีตัวใด
มีสองอัน
จังใดจังซี่บ่
ครับ
สองอันมันหยังหั่นล่ะ
เอาถามดูนะสิ
หนึ่ง สอง สาม นี่ มีสองอัน
มีสองอันมันหยังสองอัน
เลขหยัง
เลขหยังลูก
เลขสี่
เลขสี่ เลขสี่
เลขหยังมีสองอัน เออ
อันนี้
อันนี้ เลขหยังสองอันเป็นไง
สี่สอง
เว้าซื่อออกมา เว้าซื่อ
14 15
เอ้า
อีหยังเกาะ
ไปอีกแล้วว่า 14 15
12 13 14 15 13 14
อีหยังพอด
เออ
อีหยังก็พอด
มีสองอัน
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 จ้า
เลขล่างมีจักอัน
มีสองอัน
เลขบนเด้ เลขบนเด้พอด
ฮะคือบ่เว้า
เอาข้าวสารมาจับเฮ้ย นี่นี่บ่ลูก
เอากำข้าวสารให้กระตังเนี่ยเอาขึ้นมาทั้งเทิงพี่
นุ่งก็นุ่ง
กำใส่นี่ ปลาเขาขึ้นใส่
โอ้น้องพอดไปกำข้าวสารเอาเอาค่ายตัวเลข
ข้าวสาร ขึ้นไปลูกขึ้นหั่นพี่มาจับมัน
นั่นล่ะ
ทำแค่เดียวบอกล่ะ
กำทีเดียวพอเลย
เอาออกนะที่จะออกใช้มือออกป้าคือหลายใช่ไหม
เอาบัดนี้
กำเธอเดียวเอาออกให้เบิดทุกเม็ดท่านได้ตั้งตัวเลยกำแล้ว นับแม่นะสิ
เอานับขอยนับบ่ครบเด้อตาบ่เห็นหุงดีเด้
มาแม่บุญธรรมมานับแม่
ให้ลูกเสี้ยนนั่นนับ
เออ
ตาบ่เห็นหุงบ่นับบ่สวนนอกล่ะ
โอ้น้องพอกำให้เลยเด้อบาท
กะสิให้แฟนคลับเลาะรวยเลยบ่พอด
56
มาพอด
57
พอด
58
ให้แฟนคลับรวยเลยบ่ลูก
59 60
เอาสามตัวตรงๆได้บ่
62 63 64
ได้ครับได้ครับ
65 66 67 68 99 100 1 2 3 4 5 6
โอ้ยอย่าให้มันกระเด็นมาสั้นแหม่ผลการมา2 เม็ดละ
7 8 9 10 11 12
โอ้โอ้มันกระเด็นขึ้นเลยนะ
โอ้จักแล้วจักแล้ว13 14 15 16 17 18
ซ่า
19 20
ๆยัง
21
โอ้
22
ข้าเจ้านำบุบุเขากับบุ
3 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36
เป็นบ้าบ่บ่กลับ
37 38 39 40
คือเด็กบ่กลับกลับแต่
41 42 43 44
เอ้า
45 46 47 48 49 50
ไปใส่
51 52 53 54 55 56
โอ้นอนเรียนบ่ลูก
10 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100 200เลย โอ้ จะให้หลายแท้เนี่ย ให้สามตัว โอ้ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 44 45 46 47 48 49 50 มันค่อยจะจับหลายๆ นับโดน 3 5 4 5 5 5 6 7 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 394 โอ้โห
นี่ มาหัน
เอ้า 394 เนาะ
บักหลานั่นจับข้าวสารได้
เท่าไหร่ลูก
เลขหยังเกาะ ปู่เซียนบอกมาหัน
เขาบอกเท่าไหร่
ลุงเซียนบอกมาหัน สามหยัง สามหยัง
สามหยัง
39 หยัง
394 มันเว้าเลย
ป้าถามก่อน
ป้าตังถามก่อน เดี๋ยวเว้าเห็นไว้
สิได้กินอยู่บ่ KFC นี่
มันเว้ายาก เขาเว้าดีๆ
ไป ไปห้าวันนี้ไป
มา มาถามก่อนนี่ มานี่ก่อน ถามก่อน อย่ามา อย่ามา ย่างมา ย่างมา
เอาเว้าหั่นนี่
เบิ่งป้าถามแน่
เอาหั่นนี่
เลขตัวนี้แฟนคลับสิได้เป็นโชคลาภอยู่บ่
ได้บ่ลูก
ได้บ่
ได้อยู่
ฮะ ได้อีหลีบ่ คันได้อีหลีบักหลาอยากได้หยัง จะฟ้าวถามก่อน
ได้ KFC.
กับอีหยังอีก ไก่ KFC มันเป็นจังไดฮะ
ไก่กับไก่ทอด
อ๋อ
ไก่ทอดคือ
ไก่ทอดบักหลากินเป็นบ่
เป็น
เฟรนช์ฟรายกินเป็นบ่ครับ
กินเป็น
ครับนะแม่ล่ะ
ครับแม่
โอ้ มื้อนี้อยากหยังมื้อนี้ บ่ทันเลขบ่ทันได้ออก บ่เว้านำป้าน่ะแม่ล่ะ
บักหลาอยากหยังมื้อนี้บอกซะก่อน อยากได้หยัง
มื้อนี้อยากกินหยังมื้อนี้
ขนมเล่
อยากได้นมเล่
โอ้ ได้นมเล่
โอ้ เอาขนมเล่มื้อนี้ มื้อนี้บ่ฟ้าวเอา FC บ่ มื้อนี้เอาเล่ก่อนบ่
เอาเล่ซะก่อนบ่ล่ะ
ไปสิพาไปซื้อ ไปซื้อนี่เนาะ ใกล้ๆ นี่เนาะ
ได้ เล่หันพาไปต่างซื้อ ที่จะเอาไอติมไปบอก
เอาไอติมก็ได้ไป หรือเอาเล่ก็ได้ไป
ไปเอา
ไปสิพาไปซื้อไป
ไปย่างหั่นนี่ ไป
ย่างกลับมา มาบอกเลขอีกทีนึงเด้อ
เอาไอติมเด้อไป
ไอติมก็ได้ เล่ก็ได้
อันละ 10 มีหมดอยู่หั่นไป เอาอันเป็นแหลมๆ เลยตังให้มันอันละ 5 นะนี่ เอาให้มันสองอันพอ
เจ้ามาเลือกให้มันแม่มา มา มา ร้านค้าคืออยู่ใกล้ดีแถวว่าอยากหยังสั่งกินเลยพอด ร้านค้าอยู่ใกล้ๆ เอง มาไผล่ะ อ้าว ฮะ
มาไอติม
มาไผอ่ะ
มาไอติม
ไปบักลาอยากหยังสั่งเอาเลย
อยากอันนี้
หยิบเอาเลย แม่ค้าเขาเจ้าสิขายอยู่ดอก เอาอะไรอีก ไอติมเอาบ่นั่นน่ะ
บ่
เอาคือเอาหน่อยแท้
เอาหน่อย
เหมาหมดร้านรถเป็นหยังอ่ะ
เอานี่
พูนไปเอาแนวกินพูนแหม่ อันนั้นของเล่นหรือของกิน
ของเล่น
โอ้ยอย่าเล่นหลายกินแน่ ไปหาแนวกินซะก่อน เอาอยู่บ่ไอติมหัน ให้เอ้ยแล้วเอาให้ เอาบ่ไอติม
อันนี้
ใส่
นี่
นี่หยังนี่ ไป เอาอยู่บ่ไอติมพุ่น
เอา
เอาไปเอา เลือกเอา บอกเลขบ่ถืกก็ได้กินนะนี่ งวดนี่ ถ้าแม่นหาเอาตัวใด เอาตัวใด
นะครับ
เอาสีเหลือง สีเหลือง
อ้าว เพื่อนเปิดตู้ไอติมไว้เนาะ
เอาสีเหลือง
นี่ของพอด เอานี่หรืออันนี้ อันนี้บ่ เอาใส่ถุงนะ
ใส่ถุง ใส่ถุง เอาไปให้อีพ่อกินน้ำ เอาไปให้น้าซิดกินน้ำ เอาหยิบให้น้าซิดเนี่ยก็จะน่าคนละอัน เออ เอาให้เล่าโลด เออ พอแล้วบ่ คือพอไว้เถอะ ใส่ถุงเป็นกี่บาท อย่าฟ้าวเมือ อย่าฟ้าวเมือ ถ้าป้าตังก่อนรถสิชน แซ่บบ่บาดนี่ ต้องไปซื้อไก่ KFC กะ อยู่แถวนี้ล่ะ มาถืกเลขยังไป
394 ออกไปก่อน ค่อยไปกิน KFC โอเคบ่ พยักหน้าเงือก
เลขล่างสี่สองโตบ่พอด เลขล่างสี่สองโตหมอว่า ห้อยเลขเบิ้ลบ่มางวดนี่ แม่นบ่
เออ ลุงพงกินขนม
ลุงพล ลุงพงก็กินไอติมคือกันพู้นน่ะ แซ่บเลยเนาะ
เอาเว้า หันเว้าไปนำไป
ไอติมแซ่บเลยเนาะ ลองเอากินแล้วเร็ว อย่าให้มันละลายเด้อ ป้าตังกะสิฟ้าวกิน
งวดหน้ากินหยังงวดหน้า
งวดหน้ากินหยังวะ
394 กินหยัง 394 เนี่ย